Hi everyone สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะกับ English and Isan Channel ค่ะ มื้อนี้ค่ะสิมาเฮ็ดอ่า D I Y หรือว่า do it by yourself ของ face mask หรือว่าที่พอกหน้านะคะ ซึ่งมื้อนี้มีอีก ingredient หรือว่าส่วนผสมหลักสาม สามอย่างที่สำคัญ อย่างแรกก็คือ turmeric ค่ะ turmeric turmeric ก็คืออย่างก็คือขมิ้นค่ะ ภาษาอีสานคือขมิ้น ภาษาไทยก็คือขมิ้น ถามว่าเอามาจากไสเดี๋ยวขมิ้นก็คืออยู่หลังบ้านเนี่ยค่ะ อยู่อยู่นี่ปลูกไว้ปลูกไว้เนาะค่ะ แล้วก็สิ่งที่จะต้องมาเอาก็คืออุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ soil digging นะคะ dig คือขุด dig คือขุด ถ้า soil digging คือเสียมขุดดินอันนี้นะคะอันนั้นเนี่ย turmeric เขาอยู่ไส turmeric อยู่นี่ค่ะ turmeric อยู่นี่ที่มาเอาอันนี้คือ turmeric turmeric อ่า plant เป็นต้นมั่งถ้าเป็นต้นเขาเอิ้นว่า turmeric plant นะคะใบเป็นแบบนี้ก็คือต้นต้นขมิ้นหรือต้นขมิ้นนั่นเองนะคะ ต้นขมิ้น เราเอาส่วนใดเอาส่วนใดมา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 เฮ็ดอ่ามาสหรือว่ามาเฮ็ดอ่าแนวพอกหน้ามื้อนี้ เอาส่วนนี้ค่ะ turmeric root ก็คือหัวมันค่ะ turmeric root อ่ะในลองกลับมาใกล้ๆนี่นะคะเนี่ยเป็นจังซี่เฮาก็ขุดเอา ขุดเอา แบบนี้ ขุดก็คือ digging นะคะ digging คือการขุดนะคะ ขุดเนี่ยหัว อันนี้จะเป็นหัวแบบนี้นะคะนี่อยู่นี่ก็มี หัวมันสิออกกระจายกระจายตามใต้ต้นนะคะ หัวหัวขมิ้นก็คือเอ่อ turmeric root นะคะ หรือจะเอิ้น turmeric ซื่อๆก็ได้ค่ะ หรือว่าขมิ้นก็เป็นที่ฮู้กัน เนี่ยเอาจะเอาประมาณส่ำใดมื้อนี้ก็เอาแค่นี่อู้เยอะเลย ได้ละค่ะ turmeric ค่ะ หลังจากได้ turmeric มาแล้วอย่างที่บอกก็คือ turmeric ด้านในมันจะสีเหลืองนะคะ สีเหลืองก็คือ yellow ค่ะ ได้มาแล้วมันก็จะมีเปื้อนดินก็คือ dirty from the soil นะคะ ก็คือเปื้อนดินเขาก็สิเอามา clean หรือ wash หรือทำความสะอาดก่อนนะคะ clean หมายถึงการทำความสะอาด ด้วยอย่างค่ะ ด้วยน้ำนะคะ washing with water ค่ะนี่อันนี้ก็ sink อันนี้คืออ่างล้างอ่างล้างจาน หรืออ่างชำระล้างเรียกว่า sink นะคะ ล้างไป ล้างดีๆเรียบร้อยขมิ้นค่ะ หรือว่า turmeric ready for making uh, face mask ค่ะพอได้ขมิ้นที่ล้างแล้วเนาะค่ะเราก็สิเอามาปอกเปลือกค่ะ ปอกก็คือ peeling นะคะ peeling off เปลือกหมายถึงหรือผิวด้านนอกของมันออก peeling off outer skin นะคะ เอาออกนะคะ ปอกออกให้หมดก็ให้เหลือแต่สีเหลืองด้านในค่ะ
ค่ะหลังจากปอกเปลือกออกแล้วนะคะ ก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะคำว่าหั่น English is called chop ค่ะ หั่นไปเรื่อยๆก็จะได้เป็นส่วนผสมหลักค่ะ ก็คือขมิ้น turmeric ของเราค่ะ ได้ประมาณสี่ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนผสมหรือ ingredient ตัวที่สองค่ะ ก็คือ white clay filler นะคะ หรือภาษาไทยเราเอิ้นว่าดินสอพองค่ะ ซื้อมาห้าบาทค่ะ อันนี้ <laughs> ingredient ตัวถัดมาหรือว่าส่วนผสมตัวที่สามค่ะ ก็คือน้ำมะขามเปียกค่ะ Tamarind pulp ค่ะ ตอนนี้ทุกคนรู้จักส่วนผสมเลยเนาะค่ะ ทั้งสามชนิดเนี่ยมีสรรพคุณที่มหัศจรรย์ในการบำรุงผิวหลายอีหลีค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ สามารถต่อต้านริ้วรอยหรือลดริ้วรอยนะคะ หรือภาษาอังกฤษเอิ้นว่า anti aging นะคะ อันที่สองก็คือช่วยลดเม็ดสีและก็จุดด่างดำ ภาษาอังกฤษเอิ้น lighten dark spots นะคะ ถัดมาค่ะ เป็นการรักษาสิวนะคะ ก็คือ acne cure ค่ะ อันสุดท้ายค่ะก็คือช่วยลดรอยแผลเป็นนะคะ ก็คือ lighten scar ค่ะ นี่ล่ะค่ะพอรู้จักสรรพคุณแล้วไปเริ่มลงมือเฮ็ดครีมพอกหน้ากันเลยค่ะ
เอาละค่ะ เมื่อส่วนผสมหรือว่า ingredient ทั้ง สาม อย่างพร้อมแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการที่สิมาปั่นหรือว่าการ blend นั่นเองค่ะ blend นะคะ ปั่นด้วยอีหยังปั่นด้วยเนี่ยค่ะ เครื่องปั่นของเฮาเครื่องปั่นภาษาอังกฤษเอิ้นว่า blender นะคะ blender โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะเนาะ อันนี้มันออกมา นี่นะคะ เดี๋ยว ดูก่อนว่าสิใส่ส่วนผสมจังใดนะคะ เริ่มแรกกันค่ะ ก็คือเอาขมิ้นใส่ไปหมดเลย ประมาณสี่ช้อนโต๊ะค่ะ หรือว่า four tablespoon นะคะ ใส่ลงไป ตามตามด้วยอย่างคะ ตามด้วยดินสอพองค่ะดินสอพองภาษาอังกฤษอย่างคะ white clay filler นะคะใส่ลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งสองประมาณสี่ช้อนโต๊ะคือกันค่ะ ประมาณนี้เป็นก้อนใส่ลงไป หลังจากนั้นพอใส่ลงไปแล้วกับปั่นก่อนไอ้รับ tamarind pulp เนี่ยค่ะ หรือว่าน้ำมะขามเปียกเนี่ยเก็บไว้สักก้อนนะคะปิดฝา อันนี้เก็บไว้อย่าเพิ่งใส่ ปิดฝาแล้วก็อ่ะขยับไปก่อน อึ๊บ แล้วก็ปั่น หรือ blending ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ one tablespoon for tamarind pulp นะคะ ใส่ลงไป ใส่หลายบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันส้มมันมีกรด มันมีความเป็นกรด มันอาจจะเฮ็ดให้หน้าบางได้นะคะ กับปั่นต่อค่ะ โอเคค่ะ หลังจากเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากปั้นหรือว่า blend เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็เสียงมาเป็นในรูปนี้ จะออกครีมครีม creamy หน่อยนะคะ ออกอ่าเป็นครีมบ่เหนียวเกินไปแล้วก็บ่ บ่เละหรือว่าบ่เหลวจนเกินไปนะคะ ออกเป็นครีมครีมนิดนึงค่ะ โอเค ขั้นต่อไปก็คือ เป็นการมาสก์หน้านะคะ เป็นการเป็นการอ่า เป็นการทาหรือพอกหน้าค่ะ ก่อนสิทาหรือพอกหน้าจะต้องล้างหน้าให้สะอาด ก่อนค่ะล้างหน้าด้วยน้ำสะอาด เอาละค่ะ หลังจากอาบน้ำล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็สิ มาพอกหน้าโดยครีมพอกหน้าที่เฮ็ดเอาเองนะคะ ก็คือ ดี ไอ วาย do it by yourself นั่นเองนะคะ มูลค่า ห้า บาท <laughs> มาเริ่มกันเลยค่ะ เอาเอามือตุยเอาค่ะ เอามือตุยเอาจังซี่ แล้วก็ มาทา บนผิวหน้าเฮานะคะ ก่อนสิทาเนี่ยก็บอกคนรอบๆข้างก่อนเด้อว่า เฮ้ยมื้อนี้สิพอกหน้า เพราะว่าเดี๋ยวเขาเจ้าสิพากันตกใจ <laughs> ที่รัก วันนี้พอกหน้านะ ต้องบอกไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพอพอกเสร็จแล้วออกไปเนี่ย สิเจอข้าวสารเสกพุ่น เดี๋ยวก็จะสิว่า เดี๋ยวสามีจะว่าเป็นผีนะคะ ค่ะกระทาลงบนผิวหน้าเลยค่ะ แต่ว่าเว้นระยะตาไว้ การทาบนผิวหน้าภาษาอังกฤษเรียกว่า apply นะคะ apply on your face on your skin หรือ on your face นะคะ face คือหน้า skin คือผิวหนัง apply on คือการทา ลงไปนะคะ ทาลงไป to cover all the face ทาลงไปค่ะ อันนี้
ค่ะ ทาไปเรื่อยๆนะคะ ทาหลายๆรอบ เว้นดวงตา รอบดวงตาไว้ค่ะ แล้วก็ริมฝีปากบ่ต้องไปทามันค่ะ ถ้าเวลาทาก็มือเบาๆเด้อค่ะ เอาอย่าอย่าไปกดมือแรงค่ะ มิฉะนั้นเนี่ยอาจจะเฮ็ดให้หน้าเป็นแผลได้ ทาให้ทั่วใบหน้าเด้อค่ะ รวมไปถึงลำคอนำค่ะ ถ้าเกิดบ่ทาลำคอเนี่ยหน้ากระจ่างใสอย่างเดียวลำคอก็แหลปื้อๆบ่เอาเด้อค่ะ อันนี้ทาไปเรื่อยๆ อ่า ทาให้ <laughs> คนที่เรารักหรือไม่สามีค่ะ <laughs> หลังจากนั้นก็ปล่อยไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ ค่อยล้างออก
หลังจากทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วก็มาล้างหน้า นี่ล้างหน้าแล้วนะคะ จะสังเกตว่าความรู้สึกก็คือมันจะนิ่มแล้วก็สิวเสียนก็สิมันหน้ามันสิเซาสากแล้วก็เห็นบ่คะ หน้ามันจะมีความดึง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  อันนี้ก็คือหน้าสดนะคะ ค่ะ คันผู้ใด อยากเฮ็ดตามโดยงบประมาณห้าบาทก็ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะง่ายๆส่วนผสมมีอยู่สามอย่างก็คือ ขมิ้นหรือขมิ้นนะคะดินสอพองแล้วก็ น้ำมะขามสามอย่างผสมกันในอัตราส่วนตีเฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็เอามาพอกหน้าเนี่ยค่ะ สิเป็นแบบนี้รู้สึกดีค่ะ ดึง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  ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย